สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของพฤติกรรมการค้นหานะครับของคนไทยนะครับในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Google นั่นแหละ ก็คือว่าทุกๆปีเนี่ย Google นะครับเขาจะมีการออกเรียกว่าเหมือนข้อมูลมาว่าคนไทยเนี่ยค้นหาอะไรกันบ้างนะครับใน Google แล้วก็ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของการอธิบายเรื่องข้อมูลเนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่ Google บอกเนี่ยคือข้อมูลนะครับแต่ข้อมูลเนี่ยมันช่วยให้เราคิดต่อว่าที่คนไทย search แบบนี้เนี่ย หรือการที่คน search อะไรมาอย่างเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นจากการที่ เขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหนหรือเขามีแนวคิดอะไรหรือเขาอาจจะ สนใจอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่านักการตลาดเองเนี่ยก็จะอยากคาดเดาว่าเฮ้ย การที่เขา search แบบนี้เนี่ยมันน่าจะนะฮะมันน่าจะส่งผลอะไรบางอย่างและฉันควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อไปรองรับนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับต้องบอกก่อนเพราะจริงๆผมพูดตอนท้ายทีนึงคือว่า เวลาเขาออกไอสิ่งที่ชื่อว่า Year in Search เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเหมือนรายงานทุกๆปีเนี่ยนะครับ Year in Search เนี่ยมันจะออกเหมือนสรุปทั้งปีนะ เพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วทำให้ ค่าตัวเลขมันพุ่งขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่า มีความนิยมเท่าแบบตอนนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนเพราะงั้นไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอ๋อเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเนี่ยมันส่งต่อปีนี้ผมบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นชั่วคราวนะฮะแต่บางอย่างมันก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆ เราแค่เข้าใจนะครับว่าข้อมูลเนี้ยมันสามารถทำให้เราเข้าใจ นะฮะวิธีคิดของคนไทยในช่วงเวลาหนึ่งก็คือปี 2022 นั่นแหละนะครับอ่ะ จะเป็นยังไงนั้นเรามาเข้าใจพร้อมๆกันนะฮะก็บอกว่าจริงๆค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่า ทาง Google ทำไว้ดีมากและผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ทีเดียวนะครับGoogle เนี่ยเขาก็แบ่งนะฮะธีมนะครับของ Year in Search 2022 เนี่ยนะครับออกเป็น3ธีมด้วยกันนะเขาบอกว่ามันมีข้อมูลเยอะมากแต่เขาบอกว่า ถ้าเจอแบ่งเร็วๆก็3เรื่องเนี่ยเรื่องที่1คืออะไรนะครับการค้นหาตัวตนที่แท้จริง เขาบอกว่าในคำค้นหลายๆอย่างนะฮะที่คนไทยค้นหาเนี่ยมันสะท้อนเรื่องของการที่คนไทยเนี่ยนะครับ กำลังค้นหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเรานะครับกำลังพยายามที่จะ ศึกษาอะไรบางอย่างนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่มันเกิดขึ้นจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆมาเกี่ยวข้องด้วยเป็นยังไงบ้างนะฮะ เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยที่เราเจอเขาบอกว่า ตัวตนด้านวัฒนธรรมนะครับก็คือ ปีที่แล้วเนี่ยมีหลายๆคำค้นที่เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ เข้ามาเยอะมากนะฮะ ตัวอย่างคำค้นยอดฮิตเลยคือคำว่า soft power นะครับ soft power เนี่ยปีที่แล้วมีการค้นหามากขึ้นถึง 500% ทีเดียวนะครับก็คือเพิ่มขึ้นจากเดิมคือ5เท่า อันนี้เนี่ยนะครับหลายคนจะบอกว่าเอ้ยตีความนะอาจจะตีความว่าเราพยายามทำความเข้าใจคำว่า soft power นะครับ ซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดต่อไปนิดนึงนะว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็ต้องยอมนิดนึงก่อนว่าเพราะปีที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์นะฮะ เหตุการณ์ที่ศิลปินไทยเนี่ยนะครับไปสร้างนะครับผลงานในต่างประเทศนั่นแหละ แล้วก็มีการประเด็นนะครับ ซึ่งมันโยงเรื่องการเมืองกันบ้างกันแหละนะฮะเรื่องแบบว่าเนี่ยนะครับมันคือการเปิดซอฟต์พาวเวอร์อะไรก็ว่าไปเช่นเดียวกันก็คือปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่มีการพูดถึงประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ของต่างประเทศด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสำหรับผมเนี่ยมันเลยไม่ค่อยจะแปลกใจนะที่คำค้นเนี่ยจะเยอะขึ้นเพราะปีที่แล้วเองผมก็มีทำคลิปคลิปหนึ่งนะคลิปเรื่องว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรใช่ไหมฮะก็มีคนเข้ามาดูระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับว่าอ๋อมันคืออย่างนี้นี่เองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจากเหตุบางอย่างที่มันประกอบกันนะครับทั้งเรื่องของเรามีศิลปินชื่อดังไประดับโลกด้วยนะครับเรามีเรื่องของการเมืองถกกันเรื่องว่าเรามีนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อย่างไรใช่ไหมฮะรัฐบาลผลักดันอย่างไรเป็นต้น ซึ่งมันก็เกื้อหนุนทำให้คนเนี่ยค้นหาเรื่องนี้มากขึ้นนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่เขาคุยกันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะแต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคำคำนี้คำเดียวนะครับเอาจริงๆมันมีคำอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างเช่น ปีที่แล้วเป็นปีที่เรามีเทรนด์ขนมบ้าบิ่นนะ <laughs> ฮะ ขนมบ้าบิ่นเนี่ยนะครับมีคน ค้นหาเพิ่มขึ้นมากถึง 500% นะครับก็คือเพิ่มขึ้น5เท่าว่าแหละ แล้วผมก็คิดว่าปีที่แล้วเป็นปีที่ มีร้านขนมบ้าบิ่นเนี่ยนะครับมาขายเยอะมากนะฮะอย่างแบบน่าประหลาดใจทีเดียวอยู่ๆก็กลายเป็นเทรนด์นะครับซึ่งมันก็ เพราะว่ามันมีความเป็นคนไทยระดับหนึ่งแหละคือคนไทยมันจะมีกระแสแบบว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นฮิตเนี่ยแล้วก็แห่ <laughs> แห่กันกินแห่กันทำแห่ทำคอนเทนต์กันว่าไปนะครับแต่ในมุมนึงมันก็สิ่งที่ Google เขาบอกว่ามันก็เป็นการสะท้อนความเป็นไทยๆนะความเป็นไทยของเราเนี่ยแหละนะครับว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งก็ อ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เรากำลังโฟกัสเรื่องว่าคนไทยก็แคร์ความเป็นไทยนะครับอันนี้ก็ว่าอย่างนี้กันนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเองเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูนะครับพวกกีฬาต่างๆเนี่ยคนไทยเราก็อินกับความเป็นไทยนะอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีปี 2022 เนี่ยนะครับก็มีกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยใช่ไหมฮะเตะกันเนี่ยนะครับแล้วก็มีคนค้นหานะครับมากขึ้นนะฮะแบบรวดเลยนะครับ 230% นะครับจริงๆต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีการชิงแชมป์ฟุตบอลแห่งชาติอาเซียนด้วยนะฮะแล้วก็เราก็ลุ้นกันนะครับไปเชียร์ชาติไทยกันนะครับ เช่นเดียวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปีที่แล้วเนี่ยก็เราเข้า Nation League นะครับแล้วก็เรียกว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแชมป์อะไรว่าไปแต่ว่าคนก็เชียร์กันเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกนะ <laughs> ที่แบบว่าเราเข้าไปถึง Nation League แล้วก็แบบว่าไปแบบ ทำผลงานได้ดีมากนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะมีประเด็นคุยกันว่าเอ๊ะแบบว่าเราไทยแบบมันน่าเบื่ออะไรไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในผมว่าลึกๆในคนไทยนะ อะไรที่มันเป็นเรื่องของ unity อะอะไรที่มันเป็นเรื่องของความเป็นชาติอะมันก็ยังเป็นสิ่งที่ คนก็ค้นหาอยู่แล้วก็ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มัน มีไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่มันรวมคนไทยได้อยู่เนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งที่คนสนใจอยู่นั่นแหละนะครับอันนี้ก็เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เห็นนะครับเรื่องของคุณค่าวัฒนธรรม นะฮะทีนี้ ถ้าเกิดเรามาพูดถึงเรื่องธีมถัดไปเขาเรียกว่าธีมเรื่องของค่านิยมและการทำงานนะครับก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเป็นปีที่ <laughs> มีคำค้นบางอย่างเนี่ยมันพุ่งน่ากลัวเหมือนกันก็คือคำว่าเปลี่ยนงานนะ <laughs> เปลี่ยนงานเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30% ทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เฮ้ยมันเกิดขึ้นจากเพราะว่า ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเพราะว่าเราจบโควิดใช่ไหมแล้วพอเรากลับมาทำงานออฟฟิศเนี่ยหลายๆคนเองก็ อาจจะเหมือนเจอ culture shock นะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะฉันยังอยากทำงานออฟฟิศต่อไปหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนเองก็อาจจะคิดว่าฉันเปลี่ยนงานดีกว่าก็ ซึ่งมันก็ต้องทำเขาคงทำให้นะครับคำค้นเนี้ยมันกลับมาเป็นคำยอดฮิตก็ว่าได้นะครับเช่นเดียวกับคำว่า work life balance ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็สอดคล้องนะ ซึ่งทั้งโลกน่าจะเป็นอ่ะหลังจากโควิดอ่ะก็คือพอเรากลับมาทำงานออฟฟิศปุ๊บเนี่ย มันเหมือนว่าเราเปลี่ยนวิถีชีวิตจากเดิมที่ทำงานจากที่บ้าน work from home ใช่ไหมฮะมาเป็น work from office เนี่ยแล้วเราคนก็ อาจจะไม่คุ้นนะฮะแล้วก็ยังเหมือนปรับสภาพไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ตั้งคำถามว่าทำยังไงดีก็เกิดเรื่องของ burnout ต่างๆไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องน่าห่วงนะครับแล้วก็ ประเด็นนี้ถ้าเกิดในแง่ของการบริหารบุคคลเองก็ยังมีการพูดถึงว่ามันจะส่งผลต่อถึงปีนี้นะครับถึงปี 2023 นี่แหละส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นก็น่าคิดนะฮะอันนี้ผมว่าคนที่ทำงานเป็นผู้บริหารคนที่ทำงานเป็นฝ่ายบุคคลเนี่ยลองกลับไปคิดดูว่าเนี่ยนะครับคน search หาเรื่องนี้เยอะแปลว่าคนอาจจะคิดแล้วก็แคร์เรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันต้องหาคำตอบให้กับตัวเองให้ได้ว่าฉันทำงานไปทำอะไรกันเนี่ยใช่ไหมฮะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาพูดกันนะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีคำค้นในอีกธีมหนึ่งเขาเรียกว่าค่านิยมส่วนบุคคลนะฮะก็คือว่าแล้วเรื่องของตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็คนเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นไหนนะฮะอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า คำว่า cyberbully นะครับเพิ่มขึ้น 70% ก็จริงๆ cyberbully เนี่ยนะครับมันถูกพูดถึงในช่วงประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันเป็นประเด็นที่แรงเป็นประเด็นที่ซีเรียสนะฮะ โชคดีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเรามีหนังและซีรีส์หลายๆเรื่องเนี่ยที่มาพูดประเด็นนี้นะครับเพื่อให้คนน่ะตระหนักว่ามันเป็นเรื่องเฮ้ยมันเรื่องจริงจังมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วเราไม่ควรปฏิเสธมันด้วยเราต้องแก้ปัญหานะครับ ในฐานะที่ผมเองผมก็เคยโดน cyberbully นะผมบอกเลยว่าเราต้องแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่สังคมเริ่มตระหนักเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเองเขาบอกว่าการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มขึ้นนะเขาบอกว่าคนเนี่ยนะครับ <laughs> หันมา search คำว่าภาวะหมดไฟในการทำงานซึ่งจริงๆอันนี้ผมว่ามันน่าจะอยู่ในธีมเมื่อกี้นะแต่มันต่อเนื่องกันแหละนะครับก็คือว่า พอ work life balance เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยคนหลายคนก็เริ่มพูดถึงเรื่องของการหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ น่าจะ เป็นประเด็นที่ต้องห่วงนะครับแล้วก็คนอาจจะอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยดีนักนะครับในการทำงานนั่นเอง ถัดมามีอะไรอีกเขาก็บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องตัวตนแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกประเด็นก็คือเรื่องของปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เรามีพูดถึงความหลากหลายใช่ไหมฮะก็คือมีประเด็นเรื่องของการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะช่วงหนึ่งที่เราแบบเหมือนเราว่าเอาฉบับไหนดีมีฉบับหลายฉบับเหลือเกินก็มีคนทำการบ้านเยอะนะ สมรสเท่าเทียมเป็นยังไงซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีผมบอกว่ายังไงก็ตาม การที่เราหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดอย่างจริงจังเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันคือการขับเคลื่อนนะครับสิ่งสังคมนะครับแล้วก็มีเรื่องของประเด็นLGBTQ ที่ก็เยอะขึ้นนะฮะเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ของเรื่องของการค้นหานะครับค่านิยมส่วนบุคคลนั่นแหละนะฮะนอกจากนั้นเนี่ย ในธีมใหญ่เนี่ยธีมเรื่องของการจัดการตัวตนเนี่ยเขาจะมีแบบประเด็นย่อยๆอีกเช่นแบบว่า คนไทยเนี่ยเสพติดอะไรก็ตามที่ย้อนยุคเนี่ยเริ่มมองหา <laughs> อะไรก็ตามที่มันเป็นเทรนด์อดีตอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมว่า มันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในทุกๆช่วงอายุคนนะครับ คือถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยนะฮะ ใน ใช่ไหมแหละในแต่ละยุคสมัยมันจะมีเหตุการณ์หรือมีช่วงเวลาหนึ่งที่คนใน generation นั้นน่ะจะย้อนกลับไปหา อดีตไปค้นหาอดีตกันนะครับ อย่างตอนเนี้ยนะครับมันก็ Gen Z เนี่ยคือเขาไม่เคยผ่าน Y2K มันใช่ไหมฮะเขาเลยเริ่ม search หาครับว่า Y2K มากขึ้น Y2K คืออะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นที่ผ่าน Y2K มาเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราจำได้สมัยก่อนๆเราก็จะคิดถึงวันที่เราเป็นเด็กอ่ะใช่ไหมฮะเราจะคิดถึงวันที่มันมีความคลาสสิกอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับไอ้พวกที่แบบว่าไปกินน้ำเก๊กฮวยผ่านตู้หน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีการหวนหาอย่างนี้ตลอดเวลาธรรมชาติเพราะว่าเมื่อโลกมันวิ่งเข้าไปข้างหน้านะครับเราก็จะมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันหายไปนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย ใน research ของ Google เนี่ยนะครับเขาก็มีการอธิบายเพิ่มเติมว่า จากไอ้บรรดาธีมที่1เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยนะครับเรื่องการค้นหาตัวตนทั้งหมดเนี่ยเขาก็แนะนำว่านักการตลาดควรทำอย่างไรนะครับเขาบอกนักการตลาดเนี่ยควรจะ เห็นว่าคนเนี่ยนะครับมีประเด็นเรื่องของความไม่แบ่งแยกใช่ไหมฮะมีประเด็นเรื่องของการค้นหาพวกความหลากหลายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ inclusive marketing อ่ะมันควรจะมาใช่ไหมครับซึ่งผมก็เคยพูดไปบ้างแล้ว inclusive marketing พูดง่ายๆการตลาดที่นะครับมันไม่มีการที่จะ แบ่งแยกแล้วทำให้มีคนตกหล่นนะใช่ไหมฮะคือไม่มีแบ่งแบบซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือแบบเป็นการที่คิดเพื่อให้ครอบคลุมคนทุกคนใช่ไหมครับ มันคือการยอมรับความหลากหลายต่างๆด้วยนั่นแหละนะครับแล้วก็คิดถึงว่ามันมีคนแบบมีคนที่อาจจะไม่เข้าเงื่อนไขปกติในการแบ่งสมัยก่อนอย่างที่เราคุยกันสมัยก่อนเราแบ่งเพศอะชายหญิงแต่จริงๆมันก็มีคนที่แบบเฮ้ย มันเป็นจุดที่แบบว่าเช่นคนข้ามเพศอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็ต้องเห็นใจเขาแล้วก็ เรียกว่าดูแลเขาอะนะครับก็คือมีการปฏิบัติต่อเขาอย่างเหมาะสมนะครับโดยไม่ใช่เป็นการแบบบังคับจิตใจอะไรอย่างงี้ว่าไปนั่นคือสิ่งที่เขาบอกว่าควรจะทำนะครับอ่ะทีนี้ ถัดมานะครับผมต้องเปิดไปด้วยเพราะธีมมันเยอะมากจริง ธีมที่2นะครับที่เขาพูดกันก็คือเรื่องของ การค้นหาคุณค่านะครับอันนี้คือเขาเอาคำค้นนะคือผมว่าวิธีการแบ่งธีมของ Google เนี่ยมันคือเอาคำค้นเด็ดๆอะที่มันเพิ่มขึ้นเยอะๆมาจัดธีมนะครับ การค้นหาคุณค่าในของ Google เนี่ยนะครับเขาก็แบ่งเป็นธีมย่อยนะ 2.1 คืออะไรการเสาะหาคุณค่าและความรู้นะฮะเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่นะครับคนเนี่ยแคร์เรื่องของคุณค่าในการซื้อของเนี่ยเยอะอย่างเช่นคำว่าถูกที่สุดเนี่ย search เยอะ <laughs> จ่ายที่หลังเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่าง 100% เลยก็ว่าได้นะครับก็ เอาจริงๆมัน ก็เข้าใจได้เพราะปีที่แล้วเป็นปีที่เรามีเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจหลายๆอย่างนะครับเช่นเรื่องเงินเฟ้อต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้คนเองก็ค่อนข้างจะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับแล้วก็ เป็นปีที่ผมจำได้เลยว่าเป็นปีที่มีช่วงหนึ่งเนี่ยทุกคนพูดถึงวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจถดถอยอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในสภาวะการที่ทำให้คนเนี่ยเริ่ม ค่อนข้างที่จะระวังใช่ไหมจำได้ปีแล้วมีการพูดเลยว่า ปีนี้อย่าลงทุนนะเก็บเงินสดไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมไม่น่าคิดนะ <laughs> เอาจริงๆส่วนตัวผมมันก็พูดทุกปีนะ <laughs> มันก็พูดทุกปีแหละว่าปีทุกปีมันแย่นะครับมันก็ ไม่ว่าอะไรแต่ว่า พอปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องพวกนี้มากขึ้นใช่ไหมทำให้คนเองก็ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังแล้วก็มองหาเรื่องการ ซื้อสินค้านะครับที่มันคุ้มค่าจริงๆก็ไม่แปลกที่มันมีพวกคำว่าถูกที่สุดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีไอ้พวกการพูดถึงเรื่องของ search หาเรื่องค่าครองชีพเรื่องราคาน้ำมันต่างๆเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับช่วงที่ เราเจอน้ำมันแพงใช่ไหมรวดใช่ไหมฮะเราเจอเรื่องเงินเฟ้ออะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยทำให้คนเริ่ม หันมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับว่าเฮ้ยแล้วยังไงเพราะปีที่แล้วเป็นปีที่เราก็มีเรื่องที่ทำให้เราต้องขึ้นราคาค่าอาหารต่างๆด้วยใช่ไหมครับที่มีประเด็นว่าเอ้ยสินค้าต่างๆขึ้นราคามาก็เลย มันเลยทำให้คน หันมาสนใจนะซึ่งก็ ซึ่งก็ในสัญญาณนะในสัญญาณมันบอกว่าคนไทยก็ยังไม่ใช่ประเภทแบบเอาหูไปนาตาไปไร่นะครับหรือไม่ได้สนใจโลกคนไทยก็ยังสนใจโลกอยู่นะครับ อ่ะถัดมาธีมย่อยนะครับธีมย่อยธีมที่2คือเขาบอกการประหยัดเงินและช่วยโลกเขาก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเห็นชัดเจนมากเพราะว่านะครับคนไทยเนี่ยนะครับ search คำว่า net zero มากขึ้น <laughs> นะครับก็คือ คนไทยไป search พวกแบบว่าคำที่มันเกี่ยวเรื่องธุรกิจที่ยั่งยืนหรือธุรกิจที่มันเป็นมิตรต่อโลกเนี่ยมากขึ้นนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าคุณค่าที่คนกำลังให้ความสำคัญวันนี้นะครับมันคือเรื่อง net zero นะครับรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็ research ที่ประกบกันเนี่ยเขาก็บอกว่า ผู้บริโภคเนี่ยยินดีจับจ่ายซื้อสินค้าที่สนับสนุนเรื่องของ ความยั่งยืน ซึ่งถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sustainable business นะฮะ SB นะครับก็มีแนวโน้มมากขึ้นคนไทยก็อยู่ที่ 39% นะฮะแต่สำหรับผมนะข้อนี้ผมยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอยู่นะเพราะว่ามันก็เคยมีการพูดกันนะว่าเวลาถามอะว่าสนับสนุนไหมสนับสนุนซื้อจริงไหมไม่ซื้อ <laughs> คือเวลาถามอะทุกคนก็บอกว่ายินดีซื้อแหละแต่ถามว่าเอาจริงๆอะ ทำไหมก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะเห็นว่าปีที่แล้วมีเหตุการณ์และมีหลายอย่างทำให้คนหันมาสนใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นซึ่งแปลว่าเอาอย่างน้อยๆคือเขาก็ได้มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Net Zero เรื่องของรถไฟฟ้าเรื่องของธุรกิจยั่งยืนเนี่ยมากขึ้นจะทำไหมอีกเรื่องนึง <laughs> จะทำไม่ทำนั่นอีกเรื่องแต่ว่าโอเคเขาก็ค้นหาแหละอ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถัดมาเขาก็บอกว่าธีมย่อยที่3ก็คือการค้นหาแบรนด์ที่น่าเชื่อถือเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่มีการพูดถึงนะครับ ธุรกิจที่ น่าเชื่อถือนะครับนี่คือคำค้นที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% เรื่องการขยายเวลารับประกันเนี่ยเพิ่มขึ้น 40% ซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นคำค้นที่มันประกอบอยู่การ search หาสินค้าเช่นมือถือขยายเวลารับประกันนะครับมือถือน่าเชื่อถือเป็นต้น ซึ่งอันเนี้ยเขาก็อธิบายนะครับอยู่ใน paper เนี่ยเขาบอกว่า มันอาจจะพออนุมานได้ว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะ รัดตึงนะนะครับในปีที่แล้วเนี่ยทำให้เวลาเราซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ เรียกว่าพิถีพิถันมากขึ้นแล้วกันนะครับเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเช็คนิดนึงคนไทยหลายคนก็เลยแบบเช็คว่าเอ้ยไอแบรนด์นี้มันน่าเชื่อถือไหม คือไม่อยากจะแบบเสียเงินพลาดไงใช่ไหมฮะเราก็มีการ search หาสิ่งพวกนี้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถพออธิบายกันได้ระดับหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็เลย สรุปเพิ่มว่า จากธีมที่2เนี่ยเรื่องของการค้นหาคุณค่าแล้วก็คนไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหาคุณค่าทั้งเรื่องของการซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับที่มากขึ้นรัดกุมมากขึ้น แปลว่าแบรนด์ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ต้องนำเสนอคุณค่าที่มันตรงนะฮะตรงกับตัวลูกค้า ซึ่งอันเนี้ยในวิชา strategy จะพูดว่ามันคือการเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเนี่ยแคร์ value หรือคุณค่าอะไร คือลูกค้าบางคนจะแคร์เรื่องของความมั่นเรียกว่าความคงทน ลูกค้าบางคนแคร์เรื่องของการอะไรฮะการรับประกัน บางคนแคร์เรื่องของ อายุการใช้งานอะไรก็แล้วแต่ เราต้องหาให้เจอว่าลูกค้าแคร์เรื่องคุณค่าอะไรนะครับ แล้วก็นำเสนอให้ถูกต้องนั่นเองนะ อันนั้นก็คือสิ่งที่ Google เขาก็เป็นคำแนะนำนะครับในการทำการตลาดนะครับ ธีมที่3นะครับธีม ก็คือจาก3จาก3มานะครับ เยอะมากทีเดียวธีมค้นหาความสุข แต่ส่วนตัวธีมนี้ผมชอบ <laughs> เพราะอะไร มันเป็นธีมที่เห็นว่าคนเราเนี่ยนะครับ หลังจากผ่านวิกฤตกันมาเนี่ยนะฮะ เราอึดอัดกันมาตั้ง2ปีกว่านะครับ มันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาหาความสุขกันแล้ว พอกันทีกับความเครียดนะฮะ เราเลยเกิดนะครับเขาเรียกว่าการทวงคืนอิสรภาพในการจับจ่าย <laughs> ฟังเหมือนตลกแต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นนะ คือถ้าเกิดว่าใครจำได้ปีที่แล้วเนี่ย หลังจากที่เราเปิดประเทศ หลังจากที่เราผ่อนปลนมาตรการว่า เฮ้ย เรากลับมาแล้ว คนฉีดวัคซีนกันถึงจุดที่แบบว่าเราคิดว่าไหวกันแล้วอะใช่ไหมฮะ มันทำให้คนเขาเรียกว่าช้อปปิ้งแบบล้างแค้น หรือเที่ยวแบบล้างแค้นอะใช่ไหม <laughs> ผมว่าหลายคนนึกภาพออกดีมันคือ ฉันจะใช้เงินอะไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าการค้นหาทัวร์ต่างประเทศเพิ่มขึ้น การค้นหาคำพวกปิ้งย่างใกล้ชั้นมากขึ้นไอ้พวกร้านอาหารต่างๆเนี่ยมาเลยฉัน search หาสนามกอล์ฟมากันให้เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่คนก็เรียกว่าทวงคืนน่ะฉันก็2ปีฉันไม่ได้ทำอ่ะฉันขอทำแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ เรื่องของตั๋วเครื่องบินราคาถูกอย่างเงี้ยนะฮะคือเรื่องของการเดินทางแบบเนี้ยตั๋วเครื่องบินราคาถูกตั๋วเครื่องบินขึ้นหมดนะครับตั๋วเครื่องบินราคาถูกเพิ่มขึ้น 70% ตั๋วเครื่องบินเพิ่มขึ้น 30% นะครับหรือทัวร์ต่างประเทศเพิ่มขึ้น 100% อันนี้ก็ เห็นชัดเจนนะครับแล้วผมคิดว่าตอนที่เปิดประเทศปุ๊บเนี่ย คนบินกันสนั่นเลย <laughs> คนบินกันเยอะมากนะครับแล้วก็ประเทศก็อย่างเช่นพวกประเทศที่คนจะไปเยอะอย่างเช่นสิงคโปร์เวียดนามลาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับนี่คือคำค้นที่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะค้นหากันนะครับ รวมถึง คนก็จะเห็นว่า มีการใช้บริการออนไลน์มากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกการจองร้านอาหารจองคิวอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับรวมถึงบริการอย่างพวก telemedicine นะครับเพิ่มขึ้น 50% กีฬาสดออนไลน์เนี่ยบวกเพิ่มขึ้น 70% นะครับพวกเนี้ยเป็นคำค้นที่คนหากันเยอะขึ้นนะครับจองร้านอาหารเพิ่มขึ้น 70% จองคิวเพิ่มขึ้น 60% คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนคือคนมันออกไปใช้ชีวิตอะนะฮะก็คือ เราเหนื่อยมานะฮะปีที่แล้วมันเหมือนแบบมันเปิดมาแล้วว่าโอเคฉันก็ขอออกไปใช้ชีวิตสักทีนะครับมันเหนื่อยมาพอแล้วนั่นเองก็ สำหรับผมนะ การดู Year in Search เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นข้อหนึ่งเลยคือ มันคือการกลับไปเห็นว่าปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ถามว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะส่งผลมาถึงปีนี้ไหมอาจจะไม่นะครับ หลาย ๆ อย่างผมว่าคุณน่าจะรู้คุณจะพอรู้สึกว่า มันคงเกิดขึ้นปีที่แล้วแล้วก็จบปีที่แล้วนะครับแต่หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ บางอย่างก็อาจจะส่งผลตามมา อย่างเช่นเรื่องของพวกการทำงาน ประเด็นเรื่องของคนเนี่ยกำลังค้นหาเรื่องที่ว่าอะไรฮะคุณค่าอะไรบางอย่างพวกเนี้ยสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นแล้วมันจะคงอยู่นะครับมันคือเวลาพวกนี้ผมจะอธิบายว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีคำว่าเทรนด์นะฮะแล้วมีคำว่าแฟชั่น แฟชั่นคือมันเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็หายไป อย่างขนมบ้าบิ่นเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นแฟชั่นก็ได้คือ มันเกิดขึ้นแป๊บเดียว แล้วมันก็หายไป คือมันเกิดขึ้นแล้วก็ลงนะฮะ แต่บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่อย่างนั้นไป เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมนะครับ เวลาเรามองนะครับ research พวกนี้เราต้องเห็นพวกนี้ให้ขาดนะครับ คือแล้วก็และคำแนะนำที่ดีนะ คือไปเช็คนะฮะคุณก็ search Google Trend นั่นแหละ แล้วก็ดูคำพวกนี้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันยังขึ้นอยู่ไหม หรือมันลงไปแล้ว หรือมันต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็จะได้ไปสามารถคิดถึง Insight ของลูกค้าได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ปีนี้มีเรื่องเยอะแยะทีเดียวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Google ด้วยนะครับ ที่ส่งข้อมูลมาให้ ใครอยากอ่านข้อมูลฉบับเต็มนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ด้วยนะครับใน description นะครับว่า เราโหลดลิงก์ไอโหลดตัว report ฉบับเต็มไว้ที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมอยากรู้อยากแลกเปลี่ยนนะครับ มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ติดตามกัน episode หน้านะครับ ว่าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ